ขออำนวยพร สาธุชนทุกท่าน ธรรมะที่ว่าด้วยสัปปุริสธรรมเจ็ด ข้อ ข้อที่ห้าคือมัตตัญญุตา ซึ่งแปลว่าความเป็นผู้รู้จักประมาณ ความเป็นผู้รู้จักประมาณนั้นถือว่าสำคัญที่สุด นะ เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามอยู่ในสังคม อยู่ในครอบครัวของเราพ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายายอยู่ในสังคมชุมชนเล็กๆหากว่าเรารู้จักประมาณตัวเอง ก็คือรู้จักกำลังความสามารถ ของตัวเอง นะ ในทุกๆเรื่องยกตัวอย่างในเรื่องของการรับประทานอาหาร นะ ก็ รู้จัก ประมาณตัวเองว่า ร่างกายของเราเป็นอย่างไร เราควรจะรับประทานอาหารประเภทไหน จึงจะเข้ากับร่างกายของเรา แม้กระทั่งเสื้อผ้าอาภรณ์ นะการประดับตกแต่งร่างกายในชีวิตประจำวันของเรา ก็ให้รู้จักประมาณ คำว่ารู้จักประมาณเนี่ยรู้จัก กำลังของตนเอง เรามีเงินพร้อมไหม เราเป็นคนจนหรือเราเป็นคนรวย การดำรงชีวิตอยู่บางทีคนจนแต่ทำตัวเหมือนรวย บางทีคนรวย แต่ ทำตัวเหมือนจนก็มีนะแต่อย่างไรก็ตามการรู้จักประมาณเนี่ย เป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุด ถ้าไม่รู้จักประมาณแล้วก็เรียกว่ากลายเป็นละโมบโลภมาก นะอาจจะบอกว่า ความเป็นผู้รู้จักประมาณกำลังของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการกินการเดินการนั่ง การนอน การทำหน้าที่ นะการใช้ชีวิต ก็เช่นเดียวกันรู้จักประมาณก็จะทำให้ ชีวิตในแต่ละวันนั้นไม่ลำบาก ความทุกข์หลายอย่างเกิดขึ้น แก่ตัวเราเนื่องจากว่าเราไม่รู้จักประมาณตนเอง ทำงานมากเกินไป นะ รับประทานอาหารมากเกินไป ต้องการมากเกินไป แล้วก็ไม่รู้จักประมาณในตัวเองมีความทะเยอทะยานโดยไม่มองตนเอง ไม่รู้ที่มาของตนเองหรืออาจจะใช้คำว่า หากเราไม่รู้จักประมาณตน ทุกโทษก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนดังนั้นในการดำรงชีวิต ในทุกๆด้าน นะ ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการประกอบอาชีพการทำงานอะไรทุกอย่างทั้งมวล ให้รู้จักประมาณตนเองโดยเฉพาะกำลังของตนเอง หากไม่รู้จักประมาณตนแล้วแน่นอนว่า อันตรายนะความทุกข์ความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นแก่เราอย่างแน่นอน ดังนั้นในการดำรงชีวิต ในแต่ละวันในแต่ละสถานที่โดยเฉพาะสังคมทุกวันนี้ให้รู้จักประมาณตนเอง แล้วก็อยู่ในที่ ที่เหมาะสม เนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เนี่ยแต่ก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันว่าอะไรคือความเหมาะสมที่อะไรที่เรียกว่าปลอดภัยเอาเป็นว่า อยู่อย่างไรให้ปลอดภัยให้รู้จักประมาณกำลังของตัวเองนะกำลังทรัพย์กำลังฐานะ กำลังเวลานะดังนั้น เมื่อเรารู้จักเป็นผู้ประมาณตนแล้ว นะก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ทุกอาชีพทุกสาขาทุกเพศและก็ทุกวัยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในแต่ละวันให้เราระลึกนึกถึงความรู้จักประมาณอยู่ตลอดเวลา เราก็จะมีความสุข นะด้วยกันนะก็ปรารถนาให้ทุกท่านมีความสุขโดย รู้จักประมาณตนในทุกๆวันทุกเวลาและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าคุ้มค่าอย่างที่สุดขออวยพรและเจริญพร